บางช่วงของคลิปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถูกประเมินและลงมือโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญในด้านนั้น เพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนการทำร้ายร่างกายตัวเอง อย่าลอกเลียนแบบลงมือทำเองที่บ้าน Do not try this at home. สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนกลับสู่บรรยากาศของทวีปแอฟริกา ในประเทศ Ethiopia ครับทุกคน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองจินก้าครับ สนามบินจินก้าเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ทางตอนใต้อะทุกคนของ Ethiopia ครับ บรรยากาศข้างหลังคือสนามบินเล็กจริง แล้วมันก็จะคล้ายกับแอฟริกาหน่อยอะมันจะดูมีความเขียวๆมากขึ้นอะต่างจาก2คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพาทุกคนไปนะ เพียงแต่ว่าผมจะต้องไปหาไกด์แล้วก็หาโรงแรมก่อน ซึ่งแน่นอนว่าผมยังไม่มีทั้งสองอย่างนะครับ You running a tour?
I'm with a company running a tour company who will provide you a guide as well.
Then I just want to know how much would it be?
For 2 days, all inclusive, it's $500.
$500.
Yeah, for 2 days, all inclusive.
Sorry, mate, that's just too much.
Really, how much is your budget?
My budget is just like $100 or $200, and then just go to the check in the hotel, find some local dude.
Can you do with a motorbike?
Yes, that's what I plan.
Okay, then with a motorbike, yes, you can do with 300.
<laughs> 300.
Yes.
What about no accommodation? I just want a guide and motorbike to Mursi tribe.
Then, yeah, possible. 200 is possible.
It's just me and my guide,
Yes.
two people.
Yes.
Okay, deal.
Deal. Yeah.
Thank you, bro.
No problem.
<laughs> You just save a lot of time for me.
You have luggage left?
This only this.
Only this?
Okay, let's go. ซึ่งแน่นอนครับทุกคน เหมือนเดิมไม่มีโรงแรมไม่มีไกด์ตอนแรกว่าจะเข้าไปในเมือง นั่งแท็กซี่ นั่งเขาเรียกอะไรนะบอด้าบอด้าเข้าไปในเมืองเพื่อไปช้อปปิ้งแต่คือข้างหน้าสนามบินตรงนี้ก็คือเหมือนมีทัวร์เลยครับทุกคนมาเปิดตรงนี้นะ แล้วผมก็ลองคุยงบก็คือโอเค ตามเป้าที่ผมต้องการนะครับ คือไม่เกิน200 ดอลลาร์ ซึ่ง โอเคเลย He's going to be my guy.
Yes, he will be
Okay.
Yeah, I can be your guide.
your guide.
Your name is
Ebenezer.
AB.
Ebi, Ebi.
Okay. My name is Gap.
Nice to meet you.
Very pleased, very pleased to meet you.
So you can, yeah.
คือถ้าใครจะมาเที่ยว Ethiopia เนี่ย ทุกคนต้องรู้จักอะถ้าจะมานะ ก็คือหุบเขา Omo จะมีชนเผ่าอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ผมจะพาทุกคนไปชมสัก2ชนเผ่าแล้วกัน แต่ผมให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้ดีกว่า เอาหลบรถก่อน ตรงนี้มันเป็นสนามบินไง ข้างหลังมันเป็นเขาดูเป็นหุบเขาหน่อยนะครับ เพียงแต่ค่าทัวร์เนี่ย ผมขอแบ่งเป็น3ระดับแล้วกัน ระดับแรกคือจองมาจากที่บ้าน จ่ายแบบโอ้โหพันกว่าดอลลาร์ทุกคน แบบที่2คือบินมาแล้วก็มาหาทัวร์ที่แอดดิสอาบาบา อันนี้ก็จะจ่ายถูกลงมาหน่อย แต่ก็ยังแพงอยู่ แต่คือมันก็จะได้ประหยัดเวลาเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ต้องกังวลไงว่ามาถึงแล้วจะมาเจออะไรบ้างนะครับ แต่ผมขอเลือกแบบ3ก็คือมาถึงเนี่ยแล้วก็มาช้อปปิ้งเอาหน้างาน ทุกคนก็สามารถทำได้นะ เพราะว่าถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ มันไม่ได้แพงเลยเนี่ยจ่ายแค่200 ดอลลาร์เอง So this is our limousine.
Yes.
ทุกคนครับเฮ้ยรถก็รถเจ๋งอยู่รถเท่อยู่นะ Hello Salam. Do people say salam here as hello?
Yeah, salam.
Okay. ไปครับ เหมือนเดิมครับ เป็นบิ๊กไบค์เพื่อไปหาเผ่ามูซี่
Salam, salam.
เผ่าที่เขาว่ากันว่าโหดที่สุดนะครับในเอธิโอเปีย ที่เขาชอบเอาอะไรกลมๆมาเจาะปากอะนะครับทำให้มันปากใหญ่ๆอะ ยังไม่อยากขึ้นรูปให้อะเพราะไม่อยาก spoil ไงเผื่อบางคนไม่เคยเห็นไง เดี๋ยวพาไปเห็นถึงที่ดีกว่า เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศเมืองจินกาผมว่าฝนมันน่าจะมานะ อันนี้คือไปไหนก็ไม่รู้ครับ กินข้าวมั้งเนี่ยอ๋อน่าใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขับเลาะมาทางนี้คือจะไปไหนนะถนนปกติก็มีไม่ขับนะเพียงแต่ว่า อย่างหนึ่งที่บอกว่ามาถึงแอฟริกาเนี่ยก็คือรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าที่เมืองอื่นอ่ะผมไม่เห็นเลยว่าจะมี รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ Is that Hammer? She's from Hammer.
Banna, Banna. No,
Okay.
Banna.
Different tribe. Okay.
Yeah.
Thank you. Bye bye. Ooh. <laughs> Oh, careful.
Oh,
<laughs> คือเออนั่นแหละ อุ้ยโอ้ you too. โอเค <laughs> มันเป็นถนนทางตรงที่แบบผมรู้สึกว่าถนนดีมากเลยนะ ที่ Ethiopia ขนาดอยู่ชนบทอยู่ที่ที่รู้สึกเหมือนกับว่าจะเป็นธรรมชาติกันดารแบบนี้นะ แต่คือถนนก็ยังดี แต่แถวนี้ไม่มีสิงโต ไม่มีจระเข้ไม่มียีราฟไม่มีอะไรเลยทุกคน คือคนอยู่เยอะมากนะในหุบเขา Omo ตรงนี้ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวไปหาของกินก่อนมั้งรู้สึกหิว ไม่รู้จะมีร้านข้าวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวบรรยากาศนี้อะทุกคนดูดิ What a lovely bike.
Yeah, it's very strong.
เดี๋ยวกินข้าวก่อนหิวนะครับ น่าจะเป็นทิปส์เหมือนเดิมมั้งครับ ซอยจุ วันนั้นคือนึกชื่อไม่ออก <laughs> ทิปส์สำหรับคน Ethiopia ก็คือซอยจุคนบ้านเราครับ
This we call shiro.
Shuro.
It's made by beans.
Okay, it's like full.
Yeah.
Yeah. อันนี้คืออินเจราทุกคน
This injera with injera.
And this one is
Hello. Injera with sauce.
โอเค
Hello.
อ้าว ไม่ได้กินซอยจุทุก คน
Ini dimakan kunoko.
ถ้าใครมา Ethiopia ทุกคนจะเจอเมนูอินเจราเยอะมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็น เมนูประจำชาติอะไม่ว่าจะไปที่ไหนอาหารท้องที่อ่ะก็จะมีเป็น แป้งขนมปังแบบนี้นะ ที่มันจะเป็นเหมือนแพนเค้กอ่ะ แต่หน้าตาคือมันจะดูเหมือน กระเพาะวัวปะแบบนี้นะครับ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ ใครเคยกินบ้างทุกคนอินเจรา ไม่อร่อยเลยสำหรับผมนะ มันก็มีคนชอบบ้างแหละ ทุกคนครับ อันนี้คือพี่เขาอยู่ให้ผมมาดูเด็กครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นนะ Hello Salam. Which tribe are they? Oh wow. สูงจัดเอ้ยเดี๋ยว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 
You see, Benester, Benem.
They are all Musi? No.
No, Banna, Banna.
Banna.
You see?
Oh, Banna tribe.
Look, look. Pass.
โอเค เฮ้ย โอ้โห They're small kids, but how could they practice it? สุดยอดมากทุกคน เพราะว่าผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย Yeah เผ่าบันนามั้งครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเผ่าที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ ของภูเขา Omo ตรงนี้ แล้วเด็กๆก็คือเนี่ยเล่นกันอยู่ข้างทางตรงนี้ทุกคน ขับรถผ่านมาพอดีนะครับ ทักทายกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไอ้นี้ให้ ขึ้นไปบนไม้ไผ่แบบนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปีนดูนะครับ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วแป๊บนึง ผมยังงงเอ้าลงมาจากไหนเนี่ยลงมาได้ไงเนี่ยโอ้ลงมาอย่างนี้เหรอโอ เคครับ
ኑ እዚህ ጋር ያዙት ሁላችሁም። ቅረጽ ያዙ ሁላችሁም። ችግር የለም።
You ready?
Yeah, we ready. Yeah.
Walk.
Walk, walk, walk.
I cannot walk.
በዚህ እግር። Wait, we can take.
โอเค
Yeah. በዚህ እግር።
ทุกคนผมจะเดินแล้วนะ โอ้
ቀስ እሱን አራምዱ።
คือผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยลองทำอะไรแบบนี้ไหม แต่ว่ามันยากกว่าที่ทุกคนเห็นนะ ตอนแรกผมกะว่าจะลองเดินเองคนเดียว แต่มันทำไม่ได้จริงๆทุกคน
โอ้
No problem. You want to jump?
No, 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 no.
Stay there. You want to jump?
How this kid can walk?
ወደ ኋላ ወደ ኋላ
It's like they need to stay balance.
Okay. Oh, you want to come out?
Yeah, that's enough. Okay.
Okay.
ወደፊት ዝለል
ทุกคนเด็กโหดมากเลยนะครับ
ወደፊት ወደታች።
เดี๋ยวผมจะลงแล้วดีกว่า
Wait,
โอเค
jump, jump. Yes, you good.
Thank you, bro.
You did it.
Very good, very good.
Thank you. คือเด็กแบบ friendly มากอะผมชอบนะ ที่นี่ดูได้รับการต้อนรับที่ดี เขาก็น่าจะเจอนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองจินก้ากับเมืองที่มีเผ่ามูซี่อยู่นะครับ
ስሙ
โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย ถือกระเป๋าให้ด้วยนะครับ
እሺ፣ ስመለስ ደግሞ ጨምርላችኋለሁ።
เพราะว่าผมไม่ได้มี
አሁን ይሄ በሞተር
โรงแรมยังไม่ได้ไปเช็คอินเลยทุกคน
ነገ እንመለሳለን።
เพราะว่าลงจากสนามบินก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะ
ከነገ ወዲያ ማለት ነው።
แว้นไปหาเผ่าแล้วนะครับ Hello, สลาม
ከነገ ወዲያ እሑድ ወይ አዎ ነገ።
Banna tribe is the best.
Yes.
Yes.
Banna tribe, one of the best tribe in Omo Valley. From the 16 tribe.
You are from Banna also?
No, I'm from Ari.
Ari.
Yes.
Okay. By the way, bro, where did you buy your bike? This big bike?
Yeah, I bought from Jinka.
Jinka.
Yes.
I thought you go to like Addis Ababa and buy it.
No. But yeah, I can buy in Addis, but if I go in Addis, they make me discount.
Yes.
Here is expensive.
Okay. It's more expensive if you buy from here.
Yeah, because the
Then you are the rich man.
trader. No, I'm not rich.
<laughs> You are a rich man, bro.
Yeah, man. I'm not rich.
ก็ตอนนี้เหมือนผมเดินเข้ามาในหมู่บ้านของ So this is Mursi.
This is the Mursi small village
Okay, small village.
because before they live in the Mago.
Okay.
So because of the problem, they fight with another tribe, and then this government took them, and then more than like
Is this the only village or there are other Mursi tribes around here as well?
Only this village.
Only this village.
Yeah.
Okay. ทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ชนเผ่ามูซี่ครับ อยู่กันแค่นี้
Which is with the leaf.
This is temporary place.
โอเค
The village is complete.
Look, when he's strong,
อ่าฮะ
you see he fighting with the sticks,
อ่าฮะ
fighting with the stick for the beautiful girl.
โอเค
And you see the woman here, she's a mother.
โอเค
So that's why she have the lip.
Oh, actually, okay. So with the plate lips only for the mothers.
Only for the mothers.
Only for the mother. ทุกคนครับแป๊บหนึ่งผมยังไม่ทันได้เตรียมใจว่าจะเจอเลย คือพอเจอตัวเองจริงๆแล้วคือ ก็มันน่าจะเจ็บนะทุกคน ม
Can I tell?
ันน่าจะเจ็บอุชาอุชาลี
Actually,
อาชาลีอา ชาลี
take a video, no problem. You see,
อาชาลี
she can't put.
Does it hurt? May I ask, does it hurt for
Yeah, because if the, look, you see how she did.
But it's for beauty? Oh, wow. Okay.
That is from the clay,
Uh-huh.
from type of clay,
Okay. This made from the clay.
but from the clay.
Okay.
When it was in the sun area,
Uh-huh.
it will be very hot. So that's why the leaf, you know,
Okay. And how about those like design and color? Does it made from clay as well?
yeah, all from the color, but from the clay, and they stretch all the day
Okay. Okay.
to make a big size.
Okay. Is it traditional? Like why
This is tradition. This is the culture.
Dutch?
This is the culture of the Mursi tribe.
Okay. Only for the Mursi.
Only Mursi tribe.
Okay. อันนี้คือเป็นการสักลายแบบคนท้องที่ครับคนมูซี่นะครับ เขาจะสักกันแบบนี้ จริงๆผมเห็นหลายเผ่าก็มีเหมือนกันนะ อู้ข้างหลังนี่คือแบบเผ่าวากันดาชัดๆทุกคนมีลูกด้วย This is a mother. โอเค แต่คือสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เท่าที่ฟังมาจากไกด์นะทุกคน
Yasu.
เขาบอกว่าผู้ชายอ่ะจะสู้กันที่เรียกว่าดุงก้าไฟสักอย่างหนึ่ง แล้วถ้าใครชนะก็จะได้ผู้หญิงสวยๆไป แล้วก็เหมือนกับเป็นชื่ออะอันนี้คือชื่อนะครับของผู้ชายหรือของสามี
This kono.
อ่าฮะ Beautiful. Good.
Nye meeting I know.
Yeah, let's do it for me.
We milati this.
Yeah, I would love to do it here.
We can do.
Yeah. Do it for me, please. <laughs> ผมพูดเล่นนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่าผมพูดเล่นหรือเปล่านะ
He make line,
โอเค
design.
โอเค
Scarification หรือว่าการสักแบบกรีดเนื้อ ในสายตาพวกเราคือแฟชั่นแบบ hardcore สำหรับโลกยุคใหม่ แต่สำหรับชนเผ่าในแอฟริกาอย่างเช่นชนเผ่ามูซี่ มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ สัญลักษณ์ของความเจริญพันธุ์ พร้อมที่จะออกไปสร้างครอบครัว
การสักครั้งแรกของผมครับ
Gaso
โดนสักโดยชนเผ่ามูซี่ทุกคน
Irudika.
อ๋อ นี่คือ he just making a line, yeah? Not yet.
Yeah, just making a line.
Okay.
Kela ding.
Have you done it before? No?
Huh?
Have you done it before, bro?
And?
Nanya waning yang
Have you ever done it before?
dai
You, I mean you.
feke kolo.
No. You scared?
Now it's
Na nyoni buka garga nga ko jike
just a little bit.
አይ
maiso.
እንደዚህ አታጠልቅ። ያሟላ
Nangka dakre ko.
ያሱ ያሟል። በኢየሱስ this one is a big, huh?
Yeah.
Yeah, no.
ከዚህ ማለት ነው 1 2 3 4 ብቻ ነው የምትቆረጠው።
Maybe just a little.
ሙሉ አይደለም
<laughs>
Okay, show him.
እንደዚህ።
Just four like this.
Ngade ngai ngai kirini kata
1, 2, 3, 4.
Maybe just two, just two.
ሁለት. Okay.
Two, please, boss. Two,
Okay.
two.
หลังจากที่พ่อใหญ่เห็นแล้วว่าลายเมื่อตะกี้นี้ที่เพิ่งวาดไปมันใหญ่ไป เขาก็กำลังตัดสินใจวาดลวดลายใหม่ที่เหมาะกับขนาดแขนของผม สิ่งที่ทุกคนกำลังจะเห็นคือศิลปะและวัฒนธรรมที่ชนเผ่าแถบนี้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและพบได้เฉพาะชนเผ่า
โอ้
If you feel
Yeah, it's okay.
we can stop.
Do you have a tissue paper here?
Yeah.
โอ้โอเค เจ็บนะเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นคัตเตอร์หรือไม่ก็เอามีดมาบาดนะครับ เลือดน่าจะออก ผมไม่รู้ว่ามันจะติดเหลืองไหมนะ แต่ว่าเอาก็เอามาถึงที่แล้วทุกคน ถ้าผมเห็นผมร้องคือผมแสดงว่าผมเจ็บนะ
እሺ
เยอะเยอะโอ้ว้าว นี่คือการสักครั้งแรกของผมครับ ผมบอกไปแล้วใช่ไหม bro bro โอ้เอาอีกแล้ว bro
No.
มูซี่มูซี่
ታስቀርጸን አልቻልክም።
โอเค bro, I think this is enough. โอ้โห เลือดออกเยอะมากเลยทุกคน
የታል ሶፍቱ?
So now I can marry a Mursi woman, yeah?
Yeah.
አሜሪካ በስመ አብ ምንም አላመመም።
አሁን አይሰማም። ዝም በትለው።
คือมันก็เหมือนเป็นการสักทั่วๆไปอะผมพูดไปแล้วใช่ไหมแต่มันเจ็บนะเนี่ย ผมว่ามันเจ็บกว่าเข็มรอยสักปกติอะเพราะนี่มันคือ หมอมันเลยพี่ เออสุดยอด
พิธีกรรมการสักแบบกรีดเนื้อ เพื่อต้อนรับผมเข้าสู่โลกของพวกเขา ก็จบลงเรียบร้อย
แต่ว่าโอ้เดี๋ยวพี่เขาหยิบทิชชู่มาจากพื้นมาเช็ดให้นะเนี่ย สุดยอด Thank you, thank you. สุดยอดครับผมผ่านมาแล้ว คือผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมียาอะไรให้หรือเปล่านะ อ๋อ นี่มันเป็นทิชชู่ใหม่แล้วนี่ อ๋อ เพิ่งเอามาเช็ดตอนนี้ แล้วคือทิชชู่เก่าทุกคนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าทิชชู่เก่าอยู่ไหนอะ What is this?
This is
Medicine.
Medicine.
โอ้ เป็น
To dry quickly.
โอเค แต่ผมรู้สึกว่าคนเผ่ามูซี่เนี่ยดูผู้หญิงดิผู้หญิงคือแบบเขาจะ โอ้
Now it's
ตอนแรกใจดูผู้หญิง
dry quickly.
อ๋อ
You don't feel pain.
อ๋อโอเค ทุกคนครับ เหมือนจะเป็นถ่านหินถ่านหินที่เป็น
ደም እንዳይለማ። Yeah, I see, I see, I see.
เหมือนเผ่าวากันดาอย่างทุกคน จริงๆก็แสบนะเนี่ย
You need to stop the blade.
โอเคอ่า
ተቃጠለ ሰውየው።
አይ ቀባትን ሻንቺ ከሰሉት።
Thank you, bro. Thank you, thank you, boss. Okay.
ውሃ
One more.
ሙክታ ገለተው
Does it make from charcoal? I don't know.
Yes, make of charcoal.
Charcoal นะครับถ่านหินจริงด้วย เอาถ่านหินมาแปะก็วิถีชาวบ้านครับ ยาก็คือเอาถ่านหินมาหยุดเลือดนะครับ
Soft ነው።
เขาบอกว่ามันจะเป็นรอยสักที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับ
ያማላ።
มันน่าจะเป็นรอยที่แบบเดี๋ยวนะ ก็เหมือนกับเนี่ยแบบเนี้ยครับ มันน่าจะเป็นรอยแบบนี้ในอนาคตนะ ลายสองลายทุกคนเห็นไหมแสงมันย้อนพอดีอะ
ይኸው ያስ
ย้อนแสงประมาณนี้ทุกคน
ያስ።
แต่ผมอยากให้ดูผู้หญิงอะเพราะว่าเขาจะ good good <laughs> โอเคโอ้ยเริ่มแสบแสบแสบ
ያመሆነ
เพราะว่าเนี่ยคนเขาจะแบบว่าเจาะหูอะ
ያመሆነ
ระเบิดเลยมากกว่า
ያለ
ผมขอเรียกว่าชนเผ่าระเบิดหูระเบิดปากนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยคุณแม่ต่างๆก็ระเบิดหูระเบิดปากนะครับ This one how much? How much you gonna sell me?
For 700 birr.
700 birr.
Yeah.
โอเค ตอนแรกคือนึกว่าแบบราคาจะเป็นพัน เออมันเหมือน
7 ብር ነው፣ 7,000 አይደለም።
ดินเหนียวเลยอะทุกคน Is it handmade from
Yeah, yes, it's soil.
clay?
Yeah, yes, it's soil.
Okay.
It's handmade.
Okay. And this is for her ears.
No, here, here. If for this here, here.
This
No, if for them that small.
is too big, yeah.
Yeah.
This one is for
Here, if from here, if for that one, earring,
Oh, okay.
earring, earring.
Oh, I prefer this. <laughs>
Hey, yeah, for which one? That or that?
Maybe just a small one.
Smaller, okay.
Small 500, okay.
Yeah, 500, yeah.
Okay.
Thank you.
อันนี้ผมซื้อไปฝากทุกคนครับ เผื่อใครที่แบบเป็นคนดูที่ระเบิดหูอยู่ เอาไปใส่หูได้นะทุกคน แต่ว่าแบบสุดจัดเริ่มแสบ
መንገዱ እንዳንዱ አልተበላሸም።
ก็ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปเมืองที่ชื่อว่าดีเมกาเป็นเมืองเล็กๆนะ ถ้าทุกคนคิดว่าเมืองจินก้าเล็กแค่ไหนเนี่ยดีเมกาเล็กเล็กกว่าเยอะนะครับ แต่เราจะไปนอนพักที่นี่คืนนึงนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกแล้ว ไม่มีรถไม่มีใครเลยครับถนนเส้นนี้เพราะว่าจริงๆ คือเขาก็ไม่ค่อยอยากจะวิ่งกันตอนกลางคืนอ่ะ เพราะว่ามันก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันเยอะครับ ระหว่างเผ่านะ เพียงแต่ว่าไหนๆเราก็ออกมาจากเผ่ามูซี่แล้วใช่ไหมผมขอใช้โอกาสนี้ในการพูดดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆเผ่ามูซี่เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นเผ่าที่ดุร้ายดุร้ายมาดูสัตว์ปะเผ่าที่โหดร้ายคือเขาฆ่านักท่องเที่ยวด้วยนะทุกคน แล้วที่รัฐบาลอ่ะต้องย้ายเผ่ามูซี่มาอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีปัญหากระทบกระทั่งกันอ่ะ บางคนอ่ะก็ไม่ได้อยากย้ายมาทุกคน แต่คือเหมือนกับตอนนั้นอ่ะเผ่ามูซี่ไปฆ่านักท่องเที่ยวอะครับเอาปืนไปยิงนักท่องเที่ยวอ่ะแล้วเนี่ยแบบเดียวผมเนี่ยชาวสเปนมั้งเดี๋ยวผมแปะข่าวไม่ดูนะถ้าหาเจอนะครับ แต่ก็นั่นแหละก็เลยไม่อยากพูด spoil ไปก่อนไงให้แบบไปเห็นก่อนว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเท่าที่ดูตะกี้นี้ก็ดูเป็นเผ่า ดูเป็นกรุ๊ปที่ใจดีอ่ะแต่แน่นอนว่ามีหลายกรุ๊ปนะครับของเผ่ามูซี่ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหมู่บ้านดีเมกาครับ พร้อมกับถนนที่ไม่มีใครเลยนะครับ ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไปกับพี่บาอาบี้เนี่ยนะครับ
ฮัลโหลเบชาฮัลโหล โอ้เนี่ยน่าจะเป็นอีกเผ่าหนึ่ง Which tribe are they?
Banna.
Banna also Banna. Okay.
We are in the Banna.
Okay.
I will show you the border to the Hammer.
Oh, the border.
Yeah.
They fight each other, Banna and Hamer?
No, no,
No?
no.
Okay, that's good to hear.
Yes.
โอเค พูดต่อผมแค่อยากจะบอกว่าเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เวลามา Ethiopia เราจะเจอคนท้องที่อะตะโกนเรียกฟารันจิ ฟารันจิก็คือฝรั่งอะเหมือนกับเวลาคนไทยมีฝรั่งมาเราก็เรียกฝรั่งใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะโชว์ว่า เราไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวแบบว่าหน้าใหม่อะไรแบบนี้ก็ตะโกนกลับต่อไปว่า
French means.
Hello ฮาเบชา เพราะว่าฮาเบชาแปลว่าคนท้องที่ทุกคนเพื่อเขาจะได้แบบประทับใจหรือไม่ก็งงๆว่าเอออะไรวะรู้ได้ไงว่าฮาเบชาอะไรแบบนี้นะ
Do you know the?
ผมขับไป Yeah.
Sorry, sorry, sorry.
Yeah, I know Habesha is mean local people.
Yes, French means Muzungu.
Foreign mean foreigners.
Oh, French.
Yeah, Muzungu, Muzungu.
Yes. Yeah.
ตามนั้นครับทุกคน ตอนนี้ก็แวะเยี่ยวทุกคน ทุกคนจะดูพี่บ่าวเยี่ยวไหมเนี่ยพี่บ่าวยืนเยี่ยวครับ เยี่ยวรอบที่ร้านนะครับ เหมือนกับเขาบอกผมว่าเขามีปัญหาเรื่องของไตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเลยต้องฉี่บ่อย <laughs> นะครับ แล้วต้องกินน้ำบ่อย Bro, there's a lion around here?
No, no, no,
No lion?
no, no,
Giraffe?
no.
So this is the guest house, the hotel.
Yes.
คือผมทึ่งคนที่ขับมอไซค์เป็นพันๆกิโลอะเป็นหมื่นกิโลอะ อย่างพี่เบนซ์ไกจินอย่างเงี้ยขับจากไทยไปโอ้ลอนดอนปะทำได้ยังไงครับเพราะว่าผมนั่งซ้อนแค่นี้คือ2 ชั่วโมงครึ่งตูดผมก็เมื่อยแล้ว ขนาดเป็นแค่คนซ้อนนะไม่ใช่คนบิดนะครับ แต่ว่านี่ครับสถานที่สถิตในการนอนของผมคืนนี้ ก็เป็นเกสต์เฮาส์ในเมืองดีเมกาเล็กๆตรงนี้นะครับ เพราะว่า flight ของผมที่ผมบินมาจากแอดิสอาบาบามันถึงตอน3-4โมงอะ delay ไปตั้ง2 ชั่วโมง หวังว่าจะไม่ใช่นอนตรงนี้นะ Is it our tent? This is not our tent เนี่ย ก็ ห้องคืนละ1,400 บีร์ เท่าไหร่วะ1,000น่าจะประมาณ300-400นะ ถ้าผิดเดี๋ยวก็ขึ้นมาให้เหมือนเดิม ดูเป็นห้องที่ดีเลย ในระดับหนึ่ง พักอะไรแบบนี้ครั้งล่าสุดที่เห็นแบบนี้นะ คือตอนที่อยู่เวียดนามอะแถวแถวเมืองบักซนทุกคน ตียุงนี่แน่ ตายได้หนึ่งตัวเห็นไหมทุกคน ยุงเยอะในห้องนะครับ เดี๋ยวตอนนอนผมต้องเอา มุ้งลวดเนี่ยมากั้นนะ เพราะว่าผมซอฟเฟลเอามาป่ะเช็คก่อนเช็คอีกรอบเช็คอีกรอบ คือผมจำได้ว่าผมเอามานะ แต่ว่ามันเหลือน้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยเหลือแค่นี้เองทุกคน แต่น่าจะพอแหละอย่างน้อยสำหรับคืนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปหาของกินดีกว่า ตอนนี้คือ2 ทุ่มแล้วทุกคน ฉี่ก่อน
กลัวเป็นมาลาเรียทุกคน คือเท่าที่ผมสังเกตนะ เมนูในเอธิโอเปียนะอาหารเนี่ยเขาจะเสิร์ฟใส่ถาดแบบนี้ทุกคน ของผมจะเป็นไข่มะเขือแล้วก็อินเจล่านะครับยังไงก็ต้องกินอ่ะมันมีทุกมื้ออินเจล่าแต่คนที่เนี่ยเขาจะใช้มือกินกันทุกคน แต่ผมไม่ไว้ใจมือตัวเองเท่าไหร่ก็เลยขอช้อนมา ผมได้บ่าวกิน เหมือนเป็นซุปถั่วครับทุกคน คือวันนี้มันศุกร์อะนะครับ วันศุกร์แล้วมันเป็นวัน fasting ของคนนับถือศาสนาคริสต์อะ นิกายออร์โธดอกซ์อะครับ เขาก็เลยไม่กินเนื้อกัน ก็เลยไม่มีเนื้อครับ วันนี้วันศุกร์แย่เลยไม่น่าละถึงไม่มีทิปส์ขาย อดกินซอยจุเลยวันนี้